อะไรวะตุ๊กตาด้วย เอาสมัยแกเวียก่อนนี่ สนอ่านอะไรไม่ออกสักคำ อืม แงบโอ้วันที่หนึ่งเริ่มแล้ว ตื่นเบอร์ อีบ้านอะไรทั้งอย่าง สมัยก่อนคิดว่ามันทำบั๊กได้สมัยนี้มันทำได้ไหมวะ ทำได้ไหมแล้วเขาแก้ไปแล้ว ไม่สน ปีนออกครับปีนออกเลย โหดจัดครับอือหือ เปิดของครับซอกของเลย กูไม่สนอะไรแล้ว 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 โอ้กดมุดไม่ได้ ว้าอ๋อ ไม่ใช่ คิดไปเอง <laughs> เจอด้ามปืน อ๋อนี่มันมีปุ่มจำได้ ปุ่มอยู่ไหนนี่ไง ปักปะ เจอกับดัก ใช่วาวน้ำดิ เออวาวน้ำ เราจะเอาด้ามปืนไปใส่ด้านล่าง แต่ว่าเราระแวงคุณยายแกนี่ เราก็เลยจะค่อยๆไป มากเลย ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยกูมาไหนเนี่ย กูไม่รู้ละ กูมาไหนเนี่ย มันตามมาไหมวะ เฮ้ย ร้อน คิดเอง นี่มันเป็นท่อ แต่ปีนขึ้นมาไม่ได้ เราต้องย้อนกลับทางไป วันนี้ภารกิจของเราคือยิงคุณยายแกนนี่ ยิงให้มันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด แต่ว่าเราจะทำไง นั่นคือปัญหา สไปเดอร์แมน มันอยู่แถวนี้ไหมวะ ว้าว โลโลเฮ้ยหมายเลขสอง มันจะไม่อยู่แถวนั้น โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ทำไมสูงจังวะ โอ้ my goodness โอ้ my goodness วิ่งครับวิ่งมุดครับ เฮ้ยขอโทษครับพี่ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ยออกทางไหนวะเนี่ย ตาลายหมดแล้ว เฮลโล พวกแกนี่ไม่ได้เรื่อง เดินไม่ได้ กระดักแช่แกนี่มีวะ กระดักที่ทำให้แกนี่แข็ง เปิดประตูได้ไหมวะ เปิดได้ตามปกติ เข้าห้องน้ำคุณยาย ขอเข้าห้องน้ำหน่อยสงสัยว่าปวดขี้ เฮ้ยไม่ได้อยู่แถวนี้นะ ซ่อนเลยวะ ขอโทษครับยาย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 อย่าเพิ่งยาย ยายยายตีทะลุกำแพงได้
Shopee ส่งฟรีไม่อั้น
โอ้โห
จัดเต็มทุกวัน
ปี้มาจากไหน ไม่นะ ไม่ไม่ เมื่อกี้ถึงว่าลืมลืมไปนะ ทำไมกูเล่นกระจอกอย่างวันเนี้ย ประตูมันเปิดได้เราก็ควรใหญ่ ทำมันให้ล้ม ให้มันล่อ กดเข้าเตียง เครียด ดูอนิเมะรอคุยกับคนดูก็คุยไม่เป็น คุยกับคุยไปมั่วซั่ว โอ้ย กลัว ฮัลโหล มาเปิดประตูหน่อยยาย ช่วงนี้ความเครียดสูง มาเก็บโต๊ะเหรอยาย กระบองยายน่ากินมากเลย ไปยายไปไปไกลไปยาย ไปไกลตีน ถ้าได้ปื้มเมื่อไหร่เชือดคอทิ้งแน่ ยายเอ้ยยายไปไกลๆตีนกูเถอะ ห่วยมันก็ไปนั่นไปเย็นเด้ ยายติดบักพอดิ โอ้โห จัดแล้วครับเราสิมามุดใต้โต๊ะครับ โอ้โห เอ๊ ไม่กล้าออกไปอยู่ดี จะเอ๋สิคุณยายโอ้คุณยายตกใจนะ คุณตกใจไม่ใช่ผมนะ โอ้ยายออกไปยัง ออกไปแล้วมั้งป่ะนะ ยายไปไกลแล้วยาย สวย เจอกดวิ่งได้นี่เสร็จแล้ว ยายวิ่งตามผมไม่ทันนี่ เร็วกว่าไอโซสปีด เฮ้ย เสียวๆ อย่าเหลียวมามอง วิ่ง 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 งั้นนี่ ไม่แอมหรอกยาย รอยายมาแป๊บ นี่ยายตาแดง มา ยายตาแดง อันนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบวาล์วน้ำ เดี๋ยว เนี่ยยายยาย ยายมา ยายมา ไม่ให้ครับ ไม่ให้ ไม่ให้ครับ เอาไป เอาไป ไป ไม่ให้ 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 เอาไปใส่ตีนกูไป เออ ไปฝั่งนู้น โว้ว ได้อันนี้ ได้หัวเทียน มาทำอะไร เอามาตุ้มตาม ไม่มี เดี๋ยวยายเข้ามาด้านล่างวะ อันนี้ เรามุดไปแล้ว ผลักอันนี้ออก รอยายมา เราก็สามารถเอาของมารวมที่นี่ได้ นี่ด้ามปืน เอาไว้ยิงยาย ยายจะได้ตายไปๆ ยาย มาได้แล้วยาย เออ นี่นี่นี่ นี่ยายนะเนี่ยยาย อืม มาดิ รอให้กูได้ปืนมาเถอะ มึงได้ยักษ์กระหม่ำนี่ ไปไป ไปยายไป เออขึ้นไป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  ขึ้นไป สวย ตอนแรกนะ ให้เรามา อ้อมรุดมาฝั่งขวา นี่ โอ้โห ยาย อย่าเพิ่งมาขึ้นไป เมื่อกี้ฟัง โอ้ยยายมาแล้ว ยายเร็วเกิน สบายดีพี่ยาย รถยายนั่งไม่ค่อยนิ่งนะ ไปยายไปไปไป ฮัลโหล ฮัลโหล ไว้ รอได้กูมาตาย หัวเทียนเนาะ เราก็เลยจะหาของ เปิดไปได้แล้วค่ะกุญแจ โอ้ดีห้องซาวน่าของยาย เดี๋ยวนะ หาของมาโยนใส่ก่อน อือหือยายวางดัก ไม่ล้มเฉย ล้มดิ มาดิยาย นะ ติดกับดักยายร้องร้องไห้ร้องห่มนะ ขอโทษครับยาย ขอโทษครับ ยายยายครับยายยาย ยายอย่าพึ่งครับยาย ยายครับยายไอ้ขอโทษครับไอ้ขอโทษไอ้ ไอ้ไม่ได้ทำยายจริงๆไอ้ไม่ได้ทำยายจริงๆยายอย่าพึ่งยาย ยายยายยาย อย่าพึ่งยายเอามาดิ มึงเปิดประตูรถเป็นเปล่า เปิดไม่เป็นอย่ามาเปิดครับน้อง เอ้าอย่าเปิดเป็นเลย โอ้หน้าแดง โอ้ สงสัย ช่วงนี้ไม่ได้กินข้าว รอยายมาเปิดประตู นี่คือครั้งสุดท้ายของเรา หน้าแดงหน้ากำแล้วกู ยายไปฝั่งนู้น เดินตรงไปทางขวา ยายอยู่หน้าประตูฝั่งนู้นนั่นเราก็อยู่ตรงเนี้ย เหมือนยายจะเปิดเข้านะ หรือยายยืนเออตรงนั้นนะ เปิดขึ้นไปแล้วไปด้านล่างบ้าง หนียายสุดชีวิต โน้ต อันนี้ออก โอ้ คิดออกละ กูจะอบซาวน่ายาย สมัยนี้ยายไม่ค่อยอบซาวน่าเลยนะ รอยายมา ว้าย กดไม่ได้ บายยายมึงตีกูหลายรอบจะอบซาวน่าให้ก็ไม่ยอม ไหนดูยายดิ หลังยาย หลังยายนี่สวยซะเหลือเกินมีแต่งอกเต็มหัว มาเอามา ตามความเรียกร้องของผู้ชม เห็นเลย ยายอยู่ด้านล่างเอง ยายไม่เห็นกู สาธุเก้าเก้ายายไม่เห็นกู พุทธังบังตาสังฆังบังตา กระมังบังตา อ้าว ยายตาบอด สัว เออ ใครแม่งจะลงไปได้วะ ขอโทษครับยายยายอย่าทำผมเลยครับยาย ตายตาย สั่นเง็กๆกู กว่ากูจะเล่นผ่าน โอ้ ยายครับยาย จะพาผมไปรักขายตัวที่เขมรเหรอครับยาย อะไรครับยาย ยาย นี่มันที่ไหนกัน นี่มันอะไรกันยาย ซอยขอแน่ยาย โอ้ยฟันล้อเถอะยาย เออยาย อย่าคิดได้ยาย คอยเจ็บหนักไหมยาย ว้า เออ